ดิว อริสรา ยอมรับแล้วต้องโกหกเรื่องไผ่วันพอยท์ว่า นับเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ออกมายอมรับค่ะว่าต้องโกหกสื่อค่ะเรื่องคุณไผ่วันพอยท์นะคะ คุณดิวค่ะมาออกรายการ Club Friday นะคะก็เล่าถึงเรื่องเหตุนะคะที่ทำให้เลิกกับคุณไผ่วันพอยท์ค่ะ ก็คือคุณไผ่เนี่ยเขามีกิ๊กใช่ไหมแล้วก็คุณดิวเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าที่บอกสื่อไปว่ารู้แล้วว่าคุณไผ่มีกิ๊กแล้วก็เลิกกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณดิวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือตอนนั้นเธอกำลังทำงานอยู่ในกองถ่ายนะคะ จนมีข่าวว่าไผ่มีกิ๊ก ดิวก็บอกว่าขอพูดที่นี่เป็นครั้งแรกตรงนี้เลยนะคะว่าที่ดิวบอกว่ารู้มาก่อน จริงๆคือไม่รู้อยู่แล้ว และรู้หลังจากทุกคนด้วยซ้ำไป แต่ที่ต้องพูดไปแบบนั้นก็เพราะว่าต้องเซฟคนของเราก่อน เวลามันผ่านไปนานแล้วถึงได้กล้าออกมาพูดในวันนี้นะคะ คือเราอยู่ในกองละครวันนั้นเนี่ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลย แต่คนในกองเนี่ยรู้กันหมดแล้ว เข้ามาเช็คว่าเราโอเคไหม เราก็ปกติค่ะ เพราะว่าไม่รู้เรื่องมาก่อน จนคนรอบตัวเนี่ยบอกนะคะ เลยดูที่ไลน์ก็ช็อกค่ะ เพราะว่าเห็นมิสคอลของคุณไผ่เนี่ยเยอะมาก ไม่คุยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นทำตัวไม่ถูก เขาก็มาดักรอที่กองนะคะ แต่เราก็ไม่คุยค่ะ เราจะไปเจอกุ๊บกิ๊บ ก็มีคนขับรถมาปาดรถตู้เรานะคะ ให้เปิดประตูให้คุยกันให้รู้เรื่อง ซึ่งกุ๊บกิ๊บก็บอกว่าให้ต่างคนต่างมาเจอที่บ้านกิ๊บนะคะ แล้วก็ได้คุยกันค่ะ ซึ่งพี่ไผ่นะคะ เขาก็เปิดทั้งหมดทุกอย่างให้ดู ซึ่งดิวก็ช็อกค่ะ เราดีมาก เราทำงาน เรารับงานเนี่ย สี่เรื่อง ทำงานหนักมาก แต่ว่าก็อาจจะดีไม่พอนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาให้เขาค่ะ จนเขามีคนอื่น เราก็ไม่เคยตื่นเต้นมากขนาดนี้มาก่อนนะคะ ที่ต้องไปบอกสื่อว่าเรารู้ว่าเขามีกิ๊ก เพื่อให้เรื่องมันจบ ทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนที่เป็นกิ๊กก็เราก็เคยเจอเขามากับเพื่อนพี่ไผ่ เราก็ห่วง เห็นว่าเป็นเพื่อนของแฟน คุณดิวนะคะ ยังเล่าย้อนอีกว่าตอนดูคอนเสิร์ตเนี่ย เรานั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็เขาก็นั่งอยู่ข้างหลัง ก็เลยเรียกให้มานั่งอยู่ด้วยกันหมด แล้วก็ดิวก็เริ่มหงุดหงิดแล้วด้วย เพราะว่าต้องเก็บกระเป๋านะคะ ที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำตกเกือบ ยี่สิบ รอบ เราก็ไม่ได้กินเหล้า ไม่ได้เมาอยู่คนเดียว ก็คอยดูแลคนอื่นตลอดเลยไปบอกเพื่อนพี่ไผ่นะคะว่าถ้าไม่เอาอีนี่กลับไปจะตบแล้วนะ พอกลับไปถึงบ้านนะคะ ดิวก็ยังเปิด ไอ จี ให้พี่ไผ่ดู ว่าเนี่ยจะตบคนนี้แล้วนะ ชนกระเป๋าบ่อยมาก อ้าว คนนั้นแหละ เราก็ย้อนคิดนะคะ เพิ่งรู้ว่าเขาพยายามแสดงตน ตอนนั้นจับได้ก็เลิก ไม่เจอพี่ไผ่เลย แต่คุณแม่เขาก็มานอนที่บ้าน ให้เรากลับไปดีกับเขา คุณแม่แล้วก็น้องชายเขาก็ขอร้องค่ะ ดิวนะคะก็ยังเผยอีกว่าตอนนี้ก็โสดค่ะ ก็ยังคุยกับพี่ไผ่อยู่ว่าดิวจะตอบสถานภาพยังไง เขาก็ยังไม่ได้หายไปไหน ไม่ว่าจะคบกันหรือว่าเลิกกัน จะเป็นแฟนหรือว่าไม่เป็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้กลับมาอีกทีก็อาจจะแต่งเลย คือไม่ใช่คบไม่คบ on on off off จนคนเบื่อแล้วก็เลิกเลิกคบไปนะคะ ในความสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังระบุไม่ได้ขนาดนั้น ค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่เธอบอกเลิกคุณไผ่วันพอยท์นะคะ แต่เรียกว่าทั้งคู่ก็ยังมีคุยกันอยู่นะ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเธอจะกลับไปคบหรือว่าจะเลิกนะคะ ก็นะคะก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆนะคะ แอดก็จะเอามาลงในช่องนี้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า